และเราปิดท้าย ต้องขออนุญาตนะครับมีกรณีของคุณหมอที่โรงพยาบาล ซึ่งอย่างที่ผมบอกไป กรุงเทพปริมณฑลเราเห็นภาพแล้วล่ะว่ามันมีปัญหาถูกไหม
ค่ะ
และผมก็บอกน้องไบร์ทเมื่อวันก่อนว่าเราจะเริ่มเห็นหมอจากภูมิภาคทยอยเข้ามาช่วยหมอกับบุคลากรทางการแพทย์ในกทม ที่จังหวัดตรังเมื่อวานนี้จัดส่งนักรบชุดขาว15 คน นี่
มาที่โรงพยาบาลบุษราคัมเมืองทองธานีค่ะคุณหมอ2คนพยาบาล10คนเภสัช1คนผู้ช่วยพยาบาลอีก2คนนะคะ
ครอบครัวของบุคลากรแต่ละท่านผมเข้าใจความรู้สึก
ค่ะ
ท่านต้องเป็นห่วงครอบครัวของท่านที่ต้องเดินทางมาทำหน้าที่สำคัญเพื่อประเทศชาติและเพื่อประชาชน ขอเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
อันนี้จากตรังมาที่บุษราคัม ส่วนพิษณุโลกมาที่นิมิบุตรซึ่งเป็นศูนย์แลกรับและส่งต่อ
ค่ะทางโรงพยาบาลชุมชนพิษณุโลกส่งพยาบาลมา8คนค่ะมาปฏิบัติหน้าที่ที่อาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาตินะคะ
นี่ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านจริงๆนะฮะมาทำหน้าที่ครั้งสำคัญ